ตุรเกียเนี่ยเหนือชั้นกว่าขนาดนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนี่คือความท้าทายของตุรเกียกับการถ้าเราจับทาง2คนนี้ได้แน่นอนว่าจุดอ่อนของตุรกีคืออะไรแต่วันนี้เนี่ยที่จะลงเจอกับตุรเกียเนี่ยชัดเจนแล้วว่าจะไม่มี2คนที่ลงสนามวันนี้ก็คือ วากัสก็วากัสเถอะรอเกมที่ ต้องโฟกัสก็คือการ สวัสดีจากฮ่องกงนะคะพี่บอยอยู่ที่นี่เรียบร้อยเกาะติดกับการรายงานสนาม 3 VNL2024 นะคะนี่คือการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องแก้เกมต้องใช้กลืนและต้องแกร่งแกร่งทั้งใจแกร่งทั้งกายเพราะว่า สนาม 3 แล้วเนาะทุกทีมตอนนี้แข่งไป 8 นัดเนาะจะเหลืออีก 4 นัดสุดท้ายซึ่งอยู่ในสนามที่ 3 นี่แหละตอนนี้เนี่ย1ใน 2 สนามที่แข่งกันอยู่ก็คือโคลิเซียมที่ฮ่องกงนะคะเมื่อวานสาวไทยลงซ้อมเราแข่งวันนี้เมื่อวานไม่มีแข่งเราแข่งวันนี้เมื่อวานลงซ้อมพี่บอยขออนุญาตใช้คำว่า คึกคักที่สุด ทำไมถึงคึกคักที่สุดอย่างนี้เลยเล่าเลยนะคะดูจากสภาพร่างกายพร้อมกันพอสมควรเรียกว่า 95% ดีกว่าพี่บอยใช้คำนี้เพราะว่าพยายามจะเข้าไปคุยเนาะนุกนิกเป็นยังไงลูกได้ข่าวมาว่านิ้วซ้นตอนซ้อมที่เมืองไทยกลับมาหรือยังพรพันธ์เป็นยังไงน้องเพียวเป็นยังไงเอาเป็นว่าทุกคนโดยรวมร่างกาย 95% สมบูรณ์นะคะอันนี้คือกาย ร่างกายนะโอเคร่างใจล่ะสภาพใจเป็นยังไงเมื่อวานนี้คุย พี่บอกว่ามันคึกคักขึ้น มันเต็มที่ขึ้น แล้วก็บรรยากาศของทีมโดยรวมดีมาก ก็เลยให้เหตุผลกับสิ่งที่กำลังจะเล่าว่าทำไมมันดีมากอาจจะเป็นเพราะว่าความอ่อมหรือว่าความยมหรือว่าความล้าเนี่ยมันลดลงไปเนื่องจากปีนี้เนี่ยเราแข่ง2สนามสนาม2สนาม3เนี่ยใกล้บ้านเรานั่งเครื่อง2ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นมาเก๊าฮ่องกงไม่ได้ต้องปรับ time zone เวลากลางวันกลางคืนเยอะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือกำลังใจมันกลับมาล้นมันกลับมาฟูนะคะมันกลับมาฟูแล้วเพราะว่าสนามที่แล้วที่มาเก๊าเนี่ยเราได้2ชนะ2ชนะมันก็เป็นพลังใจโดยการที่เราชนะโดมินิกันซึ่งมีอันดับโลกความสูงความ เหนือชั้นกว่าเราแต่เราสามารถที่ชนะได้ก็แปลว่า กำลังใจมันก็มาล้นเนาะคำถามต่อมาก็คือประกาศรายชื่อแล้วเนาะ14 ตัวที่เราจะ ลงสนามวันนี้เจอกับตุรเกียก็คือว่าไม่มี2คนเราจะรู้มาก่อนหน้านี้และเป็นข่าวแล้วใช่ไหมว่าขณะนี้เนี่ย สมาคมกับโค้ชเนี่ยได้คุยกันแล้วให้เดินทางมาที่ฮ่องกงทั้งหมด 16 คน การส่งรายชื่อเนี่ยให้ส่งได้ถึง 30 นะ แล้วก็คัดเอาคนมาที่การแข่งขันเนี่ยพูดง่ายๆว่าให้ 14 คน แต่ครั้งนี้เราเดินทางมาที่นี่เนี่ยเราส่งรายชื่อทั้งหมด 16 คนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยที่จะลงเจอกับตุรเกียเนี่ยชัดเจนแล้วว่าจะไม่มี 2 คนที่ลงสนามวันนี้ก็คือ พรพันธ์ น้องผู้เซตมือหนึ่งพรพันธ์ยังไม่ลงช็อกอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพี่บอยจะเล่าว่าทำไมกับคนที่ 2 ก็คือ นะคะ น้องตาลนะคะทิชากรเป็นบอลเร็ว นี่คือ 2 คนที่จะไม่ใช่เป็น 1 ใน 14 วันนี้ที่จะลงสนามไปเจอตุรเกีย ทีนี้เนี่ยคำถามคือเอาทำไมพอชมพู่ไม่ลงทำไมชมพู่ถึงไม่ได้ลง ชมพู่ป่วยเหรอชมพู่เจ็บเหรออันนี้พี่บอยมองแบบนี้นะคะอันนี้พี่บอยมองแบบพี่บอยเนาะวิเคราะห์แบบพี่บอยพี่บอยเชื่อว่าอันนี้คือไพ่ลับที่ทางโค้ชเนี่ยน่าจะเก็บเอาไว้ลงกับทีมที่เราต้องการชัยชนะ อันนี้เราพูดกันตรงๆทำไมพี่บอยพูดแบบนี้ทำไมเราจะชนะตุรกีไม่ได้ ด้วยชั้นด้วยทุกอย่างเนาะรับประโยคเดิมๆที่ต้องพูดซ้ำๆก็คือด้วยสรีระและด้วยความสูงและด้วยพลังเนี่ยเวลาเราพูดถึงความสูงเนี่ยทุกคนจะพูดว่า ญี่ปุ่นเขาก็เท่าเราทำไมเขาสู้ได้ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าคำว่าสู้ได้เนี่ย ศักยภาพมันไม่เท่ากันนะอันที่หนึ่งอันต่อมาที่พี่บอยอยากจะเล่าก็คือ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเขาสูงกว่ามันไม่ใช่แค่สูงกว่าเขาสูงกว่าพละกำลังมันเหนือกว่ากล้ามเนื้อมวลกระดูกมวลกล้ามเนื้อมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะสู้ได้เหนือกว่าเนาะ พี่บอยเชื่อว่าเขาจะเก็บชมพู่เอาไว้เป็นแต้มต่อในเกมอื่นๆ ที่มันคับขันเนาะครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้นะคะนุกนิกกับน้องเนย2คนเนี่ยค่ะเป็นมือ1มือ2ไปก่อน ซึ่งพี่บอยก็เชื่อว่าประสบการณ์ของน้องเนี่ย ที่ผ่านสนามที่แล้วมาเนี่ยก็จะประคับประคองทีมไปได้เนาะนะคะเดียวกันทีมก็แข็งแกร่งขึ้นร่างกายก็ดูสมบูรณ์มากขึ้นนะคะเกมวันนี้ที่เราจะเจอกับตุรเกียเนี่ย แน่นอนอันดับโลกของตุรเกียคืออันดับหนึ่งนะคะใครหลายๆคนที่ชมคลิปพี่บอยอยู่ก็ขอบคุณมากแล้วก็หลายๆคนก็พูดว่า พี่บอยเล่าเข้าใจง่ายคนที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือตามวอลเลย์บอลมานานๆฟังพี่บอยพูดก็เข้าใจง่ายขอบคุณมากก็ติดตามกันต่อไปนะคะเราเมื่อเทียบกับตุรเกียเนี่ย เหนือชั้นกว่าขนาดนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ไม่ใช่อันดับหนึ่งในตาราง VNL นะคะในตาราง VNL เขาก็มีแพ้มาบ้าง อันดับหนึ่งในตาราง VNL ขณะนี้คือโปแลนด์ซึ่งยังไม่เคยแพ้ใครนะคะแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือบราซิลซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่เคยแพ้ใครเพราะฉะนั้น2ทีมนี้เดี๋ยวจะมาเจอกันใน week นี้แหละก็จะเป็น คู่หยุดโลกและเป็นคู่หยุดโลกที่น่าจะมันมากในโลกวอลเลย์บอลตอนนี้อยากจะเห็นบราซิลกับโปแลนด์เจอกันเมื่อเจอกันต้องมีทีมหนึ่งแพ้ ทีมที่ชนะแน่นอนจะเจอสาวไทยที่แบงคอกในฐานะที่ประเทศไทยนะคะ เป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอล นัดสุดท้าย final ที่กรุงเทพเราก็จะเข้ามาสู่อันดับ8เนาะคำถามต่อมาเราเป็นเจ้าภาพเราต้องเจออันดับ8หรือเปล่าไม่ค่ะ ถ้าเจ้าภาพเข้า1ใน8ด้วยองค์เอง เหมือนปีที่เรา 2022 เหมือนปีที่เรา เข้าที่ตุรกี นั่นคือเจ้าภาพอย่างตุรกีจะเป็นอันดับ 1 และเราจะไปอยู่อันดับ 8 จะเจอ 1 กับ 8 จะเจอกันเมื่ออยู่ในช่วงของการไขว้ จัดแข่งรอบสุดท้ายเนาะแต่ครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพสาวๆชาวไทยไม่ได้เข้า1ใน 8 ด้วยองค์เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าภาพจะอยู่อันดับ 8 และเมื่อจับตารางการแข่งขันเราจะเจอกับอันดับ 1 ซึ่งขณะนี้อันดับ 1 ต้องรอลุ้นเลยค่ะว่าจะเป็น โปแลนด์หรือว่าบราซิลซึ่งทั้งคู่จะเจอกันในสัปดาห์นี้และเราก็จะรู้ว่าเราจะได้เจอกับใครซึ่งมันไม่ง่ายอยู่แล้ว กลับมาที่วันนี้เนี่ยอาวุธลับสาวๆนอกจากพริกขี้หนูนะต้องขนไปหมดสวนเพื่อจะให้ ตุรกีเนี่ยเผ็ดร้อนแล้วนะคะจะมีสองสาวที่ทีมสาวไทยต้องโฟกัสนั่นก็คือคาราคูสกับวากัสนะคะสองคนนี้เนี่ยเป็นบีหลังทั้งคู่และเป็นบีหลังที่ โยกมาตบหัวเสาได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธลับของตุรกีก็คงจะเป็น2ตัวนี้นะฮะซึ่งตัวหนึ่งก็คือ ถ้าเราจำได้ในภาพจำก็คือ คุณพี่ที่หัวแดงๆนะคะแล้วก็แหกปากเก่งๆนะคะ นะคาราคูสนะคะก็ นางก็เก่งและนางก็เป็นดาวนะของตุรกี ส่วนอีกคนหนึ่งวากัสเนี่ยก็เป็นสาวชาวคิวบาที่โอนสัญชาติมาอันนี้ก็จะเป็นคนที่หลายๆทีมก็จับตามองแล้วก็มองถึงพละกำลังการตีการกระโดดของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจับทางสองคนนี้ได้แน่นอนว่า เราจะสามารถ ทำให้เกม บุกนะของตุรกีเนี่ยเบาลงนะคะเดียวกันจุดอ่อนเราพูดจุดอ่อนบ้านเราสาวๆเราอาจจะพูดจุดแข็งของเขาเขาจะมีเยอะเลยนะคะจุดอ่อนของตุรกีก่อนก็ได้จุดอ่อนของตุรกีคืออะไร บอลรับอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งไม่เหนียวมากเพราะฉะนั้นถ้าเราบุกเขาได้ เราก็จะทำคะแนนทำเกมได้แต่ เราจะบุกเขาได้ต่อเมื่อ เรามีเกมรับที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สาวๆก็จะถูกเคี่ยวถูกเน้นเรื่องเกมรับรับมี2รับ1รับบอลเสิร์ฟ หลายคนก็คือหาวุสมาคมวอลเลย์บอลเพิ่งจะเอาเครื่องที่เป็น เครื่องจักรอะนะเครื่องจักรกลอะ เอามาซ้อมเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟเหรอขอโทษค่ะเขามีมาหลายปีดีดักนะคะแต่เขาไม่เคยออกข่าวเขาไม่อยากให้ เห็นเป็นข่าวเท่านั้นเองล่าสุดเอามาใช้นะคะแล้วก็นอกจากใช้เครื่องจักรแล้วนะคะยังใช้คนใช้กำลังผู้ชายค่ะตบเน้นๆหนักๆเลยอันนี้ก็จะเป็นเกมที่ ต้องโฟกัสก็คือการรับเสิร์ฟการรับเสิร์ฟเนี่ยมาแรง ถ้าเรารับยากบอลแรกเราเสียไม่ตั้งจุดมือเซตวิ่งพล่าน บอล3ซึ่งเป็นบอลรุกการตบหัวเสาตบบอลสูตรจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตุรกีก็จะต้องทำลายเกมรับเสิร์ฟของเราอย่างรุนแรงแต่การทำลายเกมรับเสิร์ฟเขาก็จะต้องเสิร์ฟด้วยความเสี่ยง แน่นอนว่าถ้าเขาเสิร์ฟเก่งเสิร์ฟดีเสิร์ฟแม่น เสิร์ฟแรง เขาก็จะทำลายเกมรุกของเราได้แต่ถ้าเขาอ้อมเขาเสิร์ฟออกเสิร์ฟติดเน็ตคะแนนอาจจะเป็นของเราทันทีอันนี้คือความท้าทายของตุรเกียกับการ ทำลายเกมบุกทำลายเกมรับเสิร์ฟของเรา รับที่2ที่เราโฟกัสคุยกับวันนาคุยกับกิฟมาก็คือรับตบ รับตบนี่ก็สำคัญเหมือนกันเราต้องมี ตัวบล็อกเนาะที่แข็งแกร่งบล็อกให้ได้เมื่อบล็อกได้ปิดมุมที่ตบแล้วเราจะทำให้มุมรับเรามีน้อยลงเราก็จะโฟกัสมากขึ้นอันนี้เป็นแบบนั้นหลายคนก็บอกนอกจากมุมรับแล้วรับตบแล้วนะคะ เตรียมเลยค่ะแม่บอยคะเตรียมเลยรับหยอด รับหยอดนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เวลาเขาสูง109 108กว่า109หรือเกือบ2เมตรเนี่ยเวลาเขาเหินขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย เขาเห็นช่องว่างในพื้นดินทั้งหมดเป็น bird eye view เพราะฉะนั้น สาวๆชาวไทยต้องรอเลยว่า bird eye view เนี่ย หยอดฉ่ำไหมวันนี้จะเป็นทองหยอดไหมก็ต้องรอดูอย่างเงี้ยนี่คือเกมที่เราเตรียมกันมานี่คือเกมที่เตรียมเพื่อที่จะรับกำลังหรือรับแรงของตุรเกีย สรุปเนาะรับเสิร์ฟรับหยอดรับ บอลตบจากเขาอันนี้สำคัญทีนี้ถามว่าเราบ้างล่ะเรา แล้วเราจะไปลุกอะไรจากเขาเนี่ยพี่บอยเห็นสิ่งที่ทีมงานทำก็คือการเล่นบอล หลากหลายมากๆนะครับบอลโครงสร้างหัวเสาบีหลังเนี่ยหรือว่าบอลอื่นๆเนี่ยก็ฝึกกันเป็นปกติแต่เมื่อวานที่เห็นเนี่ยใช้คำว่าบอลสูตรบอลสูตรเนี่ยโอ้โหบางครั้งเนี่ยกระโดดพร้อมกัน4คนฮัลโหล แน่นอนว่านี่คือเกมผีหลอกเนาะก็ต้องหลอกกันบ้างนะคะเพื่อจะดึงบล็อกเพราะอะไรเพราะว่าเราเห็นหลายครั้งที่ตุรเกียเนี่ยใช้วิธีการบล็อก3ไม่ใช่3มือนะ3คน6มือมันเป็นกำแพงใหญ่เพราะการเป็นกำแพงใหญ่ก็จะทำให้สาวๆไทยซึ่ง เขาก็กลัวกันเรื่องของบอลเร็วคำว่าบอลเร็วไม่ใช่แค่บอลเอหรือบอลเร็วเท่านั้นนะคะบอลเร็วคือเราเล่นเกมเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างร่างกายเขาใหญ่เขาจะเคลื่อนที่ช้ากว่าเราเราใช้จุดแข็งก็คือการ move นะเป็นสาวๆตัวมด เร็วๆแบบนี้เนี่ยเขาก็กลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้จุดแข็งของเราตรงนี้ในการที่เราจะเล่นเกมบอลนะฮะหรือว่าการรุกในสูตรบอลที่หลากหลายมากขึ้นว่าจะเป็น หลอกหัวเสานะคะหลอกบอลเร็วหรือว่าหลอก3เมตรอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ ฝึกกันใช้คำว่าฝึกแล้วฝึกเล่าตบแล้วตบเล่าตบแล้วตบเล่าเซตแล้วเซตเล่าเซตกันจนชินจนเก่งนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะรับมือกับเขาในวันนี้ถามว่าโอกาสที่เราจะชนะตุรกีมียังไง5นัดที่ผ่านมาใน VNL เนี่ย4นัดใน VNL เราแพ้มาตลอดนะคะแต่เราก็เคยชนะ นะเราก็เคยชนะเขาบ้างนะคะโดยเฉพาะบางแมตช์โดยเฉพาะชิงแชมป์โลกถ้าพี่บอยจำข้อมูลไม่ผิดนะเราเคยชนะตุรกี พี่บอยเลยอยากจะบอกแบบนี้ว่า ทุกทีมบนโลกใบนี้กลัวเราเพราะวันไหนที่สาวไทยใจมันมานะแล้วมีความเป๊ะปังเนี่ย มันมาพร้อมกันอย่างที่เราชนะโดมินิกันเนี่ยทุกคนก็จะกลัวเนาะเพราะโดมินิกันก็เป็นทีมนะคะ top ของโลกเหมือนกันสูงเหมือนกันนะ ตบแรงเหมือนกันนะ แล้วก็มีบอลโครงสร้างที่แข็งแรงเหมือนกันมีโซนรับที่แน่นเหมือนกันแต่ว่าเราอยากชนะได้เพราะฉะนั้นหลายๆทีมกลัวสาวๆชาวไทยมากๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาใจมันมาเวลาวันไหนมันมาเนี่ยมันมาครบ องค์ครบพื้นฐานการเล่นที่ไม่พลาดเลยเนี่ยมันจะแกร่งมาก ทีมไหนก็แล้วแต่จะไม่ประมาทสาวไทยเลยนะคะวันนี้ จะเจอกับตุรเกียจะเจอกับทีมอันดับ1ของโลกในขณะนี้ในตาราง World Ranking นะคะไม่ใช่ตาราง VNL ก็เดี๋ยวเราไปดูกันพี่บอยอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยตั้งแต่เดินทางมาจากนะดอนเมืองนะขึ้นเครื่องแอร์เอเชียมานะคะ แฟนคลับวอลเลย์บอลมาเยอะมากอยากให้สาวๆนักตบเนี่ยมีกำลังใจล้นๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะที่บินมาหรือว่าคนไทยที่ฮ่องกงที่จะรอซื้อตั๋วรอดูนะคะ พี่บอยเชื่อว่าคนที่ดูหน้าจอช่อง7หรือคนที่อยู่ทางบ้านในแผ่นดินไทยทุกคนก็เชียร์สาวๆเต็มที่รอกันอยู่นะวันนี้เนี่ย เวลาเมืองไทยถ่ายทอดที่ช่อง7สีเนี่ยประมาณสัก4โมงเย็นเพราะตบที่นี่5โมงเย็นเวลาฮ่องกงนะคะอยากให้ทุกคนเชียร์เพราะนัดนี้จะสนุกมากเป็นนัดที่พี่บอยรู้แล้วว่าน้องๆไม่ได้กดดันอะไรนะเพราะว่าไปในแต้มที่เขาต่อมากแพ้ทุกประตูนะคะเป็นรองทุกช่องทางแต่ว่าอย่างเดียวที่พี่บอยเห็นจากการคุยเมื่อวานนี้ก็คือ หัวใจไม่เป็นรองนะคะพวกนางพร้อมสู้ค่ะทุกคนพูดประโยคคล้ายๆกันว่าวากัสก็วากัสเถอะรอ รอพี่บอยยังแซวเลยว่าหนูรออย่ารอเอามือรับนะลูกรออย่าเอาหน้ารับแม่บอยกังวลนะคะเดี๋ยวคอเคล็ดนะคะ ส่วน วันนี้นะเราเจอตุรกีพรุ่งนี้เราจะเจองานง่ายหน่อยนะคะเราจะเจอทีมที่อันดับโลกใกล้ๆกับเราแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่พรุ่งนี้อาจจะได้เฮแต่ก็ไม่อยากพูดไปเดี๋ยวเหมือนกดดันสาวๆเขานะคะ แล้วก็นี่พี่บอยเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมเมื่อวานไปดูน้องๆซ้อมหอบหิ้วชานมไข่มุกก็จะมี เป็นชานมจาก3รสชาติก็คือใช้ชาอูหลงใช้ชาเขียวนะคะแล้วก็ใช้ชาเออร์เกรย์
วันนี้เราไม่มี
อร่อยมากนะคะแล้วก็เม็ดชาเม็ดไข่มุกข้างในหอมนะคะแล้วก็ไม่ค่อยหวานนี่หวาน 100% นะน้องๆบอกพี่บอยสั่งรสหวานเลยทำไมมันไม่หวานเลยจริงๆสาวๆเขาใช้พลังเยอะเขาจะกินหวาน100 120 150หรือถ้าหวาน standard เมืองไทยมันคือหวานไงแต่ที่นี่เนี่ย หวาน 100% ก็ยังไม่หวานนะคะแต่ว่าไม่ให้กินหวานเยอะพอแล้วนะเดี๋ยวไม่สวยกันนะคะก็เอากำลังใจไปให้ โดยเป็นชานมไข่มุกเนาะก็หลายๆคนก็ติดต่อมาบอกพี่บอยอยากจะให้พี่บอยช่วยซื้อขนมซื้อน้ำให้น้องๆทานบ้างอะไรเงี้ยก็ตามช่องทางเลยนะคะพี่บอยไม่ได้เรียอะไรนะไม่อยากให้รู้สึกแบบนั้นแล้วก็ใครที่สะดวกก็เดี๋ยวเราก็ช่วยกัน สิ่งหนึ่งที่พี่บอยอยากจะ บอกทุกคนตรงนี้ก็คือหลายคนบอกว่าพี่บอยเนี่ยได้สปอนเซอร์เยอะนะคะก็ได้ระดับหนึ่งได้เอาแบบที่เดินทางมาทำงานที่ฮ่องกงได้แต่ไม่ได้กำไรอะไรนะเดี๋ยวคนจะบอกว่าแม่บอยเนี่ย หากินกับทีมวอลเลย์บอลสปอนเซอร์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็ สนับสนุนให้พี่บอยมีค่าตั๋วเดินทาง ค่าภาษี สนามบินนะคะ ซึ่งเยอะอยู่นะ ค่าโรงแรม ค่ารถ แท็กซี่นะคะ ที่จะเดินทางไปทำข่าว รวมถึงเหลือบางส่วนนะคะ เอาเงินไปซื้อกาแฟ ซื้อชา ซื้อขนมให้น้องๆทานนะคะ ก็นี่คือสิ่งที่พี่บอยทำเนาะ ไม่ได้คิดค่าตัวอะไรมา แล้วก็ไม่ได้กำไรอะไรนะคะ ทำเพื่อที่อยากจะ ทำหน้าที่กองเชียร์แห่งชาติ ส่งข่าวส่งข่าวนะ บรรยากาศน่ารักน่ารักสีสัน ฝากแฟนๆวอลเลย์บอล แล้วก็คนที่ติดตามเพจแม่บอยนะ BoyEntertain กับใน YouTube นะคะ สถานีรื่นรมย์ สุดท้ายแบบนี้ พี่บอยขออนุญาตขอบคุณนะคะ ตรงนี้จากหัวใจนี่คือสนาม 3 แล้วอยู่กันมาจนถึงสนาม 3 นะคะ ขอบคุณสี TOA ค่ะเกาะติดทุกสีสันของวงการวอลเลย์บอลให้กับสาวๆ ให้กับคนไทยได้ติดตามได้ ชมกันนะคะ และเริ่มต้นสัปดาห์ที่แล้วที่มาเก๊าเนาะพี่บอยได้ ผู้สนับสนุนเข้ามานะคะ ขอบคุณขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตอันนี้เป็นขนมปังที่พี่บอยก็ทานประจำอันนี้ขอบคุณจากหัวใจนะคะ และเพิ่มมาอีก 3 ผู้สนับสนุนในสนามฮ่องกงที่มาใหม่เลยนะคะ ขอขอบคุณ Haarlonshampoo นี่คือสมุนไพรคือยาสระผม เกรดพรีเมียมนะคะที่ เข้ามาสนับสนุนนะคะให้พวกเราได้เกาะติดเห็นรอยยิ้มนะเห็นบรรยากาศการซ้อมของสาวๆนักตบนะคะ ขอบคุณ Haarlonshampoo ค่ะ และอีกหนึ่งผู้สนับสนุนที่เข้ามาใหม่ก็คือ อาหารแมวซินเวอร์นี่คืออาหารแมวที่ หลายๆคนเนี่ยอยู่คู่บ้านเลี้ยงน้องแมวนะคะแล้วก็อยู่กับเมืองไทยมานะหลายปีแล้ว เป็นอาหารแมวพรีเมียม เป็นอาหารแมวที่ ตอนนี้มีโปรโมชั่น ลุ้นนะคะ บินไปเที่ยวยุโรปประเทศฮังการีกับ อาหารแมวซินเวอร์ค่ะ และสุดท้ายขอบคุณข้าวมาบุญครองค่ะ ข้าวที่อยู่คู่กับเมืองไทยมากว่า 50 ปีนะคะ แล้วก็วันนี้พี่บอยเอามาด้วยนะเอามาทานด้วยบางมื้อเนี่ย แข่งเสร็จหรือว่าฝนตกออกไปซื้อไม่ได้พี่บอยก็จะหุงข้าวทานในโรงแรมนะคะ วันนี้มาที่ฮ่องกงเอาข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวต้นฤดูมาทานที่นี่ด้วยนะคะหอมๆเลย เป็นข้าวที่อร่อยถูกปากคนไทย เพราะว่ามีมาตรฐานและควบคุมคุณภาพอย่างดีนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทั้ง 5 สินค้าเลยที่เมตตาและอยู่กันมาจนพี่บอยสามารถรายงานข่าวสาร รายงานสีสัน รายงานความสุขความทุกข์ของสาวๆวอลเลย์บอลนักตบแห่งชาติ พวกเธอเป็นลูกสาวแห่งชาติ ให้กับพวกเราได้ติดตามกันขอบคุณนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดขอบคุณบริษัททำดี 2022 บริษัททำดีค่ะ บริษัทที่เป็นพันธมิตรกับบริษัทแม่บอยนะคะ ที่จะช่วยให้เกิดรายการแบบนี้นะคะเกาะติดสีสัน VNL2024 นะเริ่มตั้งแต่เดือนก่อนนู้นแล้วนะคะ ที่ริโอเดจาเนโรสนามที่ 1 ตามมาถึงสนามที่ 2 ที่มาเก๊าและที่นี่ฮ่องกงสนามที่ 3 ก่อนสัปดาห์หน้าจะเดินทางไปที่สนามสุดท้าย final ที่แบงคอกกรุงเทพ วันนี้เชียร์ให้สุดใจ เขาก็ตบสุดแรงแน่นอน พวกเรามีหน้าที่เชียร์นะคะ น้องๆมีหน้าที่ตบมีหน้าที่สู้ เราส่งใจไปสู้ พี่บอยรายงานแบบนี้ทุกวันเลย กดไลค์ไหมกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้พี่บอยใครดูทาง YouTube นะคะกด Subscribe นะกดให้แม่บอยหน่อยเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกวันนี้เวลายอดมันขึ้นเนี่ยมันยิ้มนะมันหายเหนื่อยนะคะ ขอบคุณ อยากให้ช่วยติดตามช่วยเกาะติดแบบนี้ในทุกช่องทางของพี่บอย ลากันแล้วนะแล้วเจอกันที่สนามโคลิเซียมฮ่องกง เดี๋ยวตรงนี้เองใกล้ๆนั่งรถไฟไปสถานีเดียวเจอกันเราจะเสียสุดใจและวันนี้พี่บอยเสียงพร้อมแล้วนะร่างพร้อมแล้วประกอบร่างแล้วจะพูดประโยคเดิมๆพวกเธอมันเลิศสวัสดีค่ะ